สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึง วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยนะครับ ก็ได้กลับมาสร้างความสุขให้กับแฟนๆชาวไทยครั้งหนึ่งโดย ชนะฮ่องกงนะครับ 3-1 เซตผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ แล้วก็จะไปพบกับอินโดนีเซียในศึก AVC Challenge ครับที่ประเทศไต้หวัน การแข่งขันวอลเลย์บอลชาย AVC Challenge ครับครั้งที่ 4 ปี 2023 ณ สนามไทเปยิมเนเซียม กรุงไทเปไต้หวัน วันที่ 12 กรกฎาคม 2566 เกมในรอบ 12 ทีมสุดท้าย ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฮ่องกง พัค กีวอนกุนซือชาวเกาหลีของทีมชาติไทย พาทีมจบอันดับ 2 ของกลุ่ม B และเกมนี้ ยังใช้ผู้เล่นชุดหลักลงสนาม ทั้งบุญญฤทธิ์ วงศ์ธร กฤษฎา นิลไสวซึ่งเป็นกัปตันทีม ชยุตม์ คงเรือง อนุตร พรมจันทร์ นภาเดช พินิจดี อันนี้ก็เป็นพี่ชายของน้องเซล่าเอ็นโคมานะครับ แล้วก็ธนทัต ทวีรัตน์ และก็ธนภัทร เจริญสุข ซึ่งเป็นตัวรับอิสระ โดยในเซตแรก วอลเลย์บอลชายไทยเริ่มเกมไม่ดีนะฮะ ก็พ่ายให้กับฮ่องกงไปในเซตแรก 15-25 แต่ในเซตที่ 2 ทีมชาติไทยก็เรียกได้ว่าเอาฟอร์มเก่งกลับคืนมาเล่นได้ดีนะครับ โอ้สนุกเลยนะครับสำหรับเซตนี้ก็ชนะไปอย่างขาดลอยด้วยสกอร์ 25-8 โอ้หนังคนละม้วนเลยนะครับ ในเซตแรกนี่โอ้โหเหมือนกับเอ๊ะทำไมเราสู้ไม่ได้หรือยังไงพอเซตที่2นี่โอ้โหขาดลอยเลยฮะ 25-8 ตีเสมอเป็น 1-1 เซต แล้วก็ในเซตที่3นะเกมก็สูสีแต่ในช่วงท้ายเกม ทีมชาติไทยเราก็ยังครองเกมได้เหนือกว่าเอาชนะไป 25-22 และปิดเกมชนะในเซตที่ 4 ด้วยสกอร์ 25-11 สรุปผลการแข่งขันทีมชาติไทยเราชนะฮ่องกง 3-1 เซตด้วยสกอร์ 15-21 25-8 25-22 และ 25-11 โดยทีมชาติไทยจะได้ตอนนี้ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศนะจะไปพบกับอินโดนีเซียแชมป์ซีเกมคู่ปรับ ร่วมโซนอาเซียนนะฮะเป็นคู่ปรับของเรานะครับซึ่งทำผลงานชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 คะแนน ผ่านเข้ารอบต่อไปในวันที่ 13 กรกฎาคมเวลา 11.30 น.ก็อย่าลืมมาส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับวอลเลย์บอลชายกันอย่าลืมนะครับ 11.30 น.วันนี้นะคือวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 นะครับถ่ายทอดสดก็เข้าไปที่เพจของ AVC นะครับ หรือไม่ก็ไปที่ Facebook เพจของณแสงทองภาคภาษาไทยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับช่องโจสปอร์ตด้วยการกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ลุงโจลาไปแล้วสวัสดีครับ